ว้าว
วันนี้มาตำกุ้งสดกันค่ะทุกคน กุ้งสดค่ะ น้ำมะขามเปียกจ้า น้ำตาล น้ำตาลค่ะ โอ้ย บักนาวคือบ่มีน้ำ บ่ส้มค่ะ บ่มักส้ม ใส่เพียงเดียวพอ พอ บ่กินส้ม เส้นบักหุ่งค่ะ อ่ะ ลืมใส่ปลาแดก ลืมใส่ปลาแดก ขนมจีนจ้า เรื่อยๆ ค่ะ กุ้งสดจ้า กุ้งสดห้าตัว ไปเลย ก็ใส่ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ขอชิมมันก่อน เป็นตาเค็มบ่ เสร็จแล้วค่ะ น้ำลายแตก
ว้าว
น้ำ น้ำค่ะ เราก็จะเสกโรยหน้าเลยค่ะ นี่ แล้วไปกินกันเลย